โต๊ะแชร์มหาชน
ตั้งโต๊ะแชร์วันนี้มาต่อกันในประเด็นการดูแลสุขภาพ และการดูแลรูปร่างของเหล่านางแบบนางงาม
เพราะเกดทำ IF จะกินในช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ แล้วก็หลังจากเวลานั้นนะเราก็จะไม่กิน เกดจะออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเดียวเลย
ก็ของหนูก็คล้ายๆพี่ลูกเกดเลยค่ะ ก็ทำ IF เหมือนกัน แล้วก็แบบชอบออกกำลังกายตอนเช้า
ไม่ถึงกับควบคุม แต่ซินดี้เป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มันบังเอิญมันดีต่อสุขภาพ ใช้วิ่งรอบหมู่บ้าน แล้วก็เล่น bodyweight เปิด YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ถึงคิวแชร์ของจีน่าสาวหุ่นดีตลอดกาลว่าแต่เขามีเคล็ดลับการดูแลหุ่นให้ปัง และสุขภาพดีกันแบบนี้ได้ยังไง ไปฟังกันต่อครับ
พี่พิมอยากรู้แล้วจีน่าดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ทำไมเก่งกันทุกคนเลยจังหวะดีมาก
เนี่ยเป็นยังไงบ้างลูกทำ IF เหมือนคนอื่นไหมคะเพราะทุกคนทำกันเหลือเกินแล้ว
อ่ะงั้นหนูก็ต้องทำแล้วแหละถ้าทุกคนทำใช่หนูอ่ะ
แต่หนูกิน 10 กี่ชั่วโมงนะ แล้วก็
หนูกินมี24 ชั่วโมงใช่ไหมคะหนูกิน21 ชั่วโมง
แล้วหนูนอนตอนไหน
แล้วหยุดถึง3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่หนูนอน3 ชั่วโมงนั้นนะคะแล้วก็วนไปกินใหม่ไม่ใช่คือหนูอ่ะไม่ได้ทำไอคือมันก็เรียกว่าทำ IF แต่หนูไม่ได้ทำอ่ะตื่นเช้ามาเราจะไปกองอ่ะสมมติว่าเราตื่นมาแบบตี 5อย่างเงี้ยคือหนูก็มียาตอนนี้คือเหมือนหนูแพ้อาหารตรวจอาหารแฝงแล้วหนูก็เลยต้องกินยาทั้งหมด8 ตัว8 เม็ดนะคะตอนเช้าแล้วก็กินคอลลาเจนอีกแก้วหนึ่งมันก็อิ่มแล้วมื้อเช้ากินอีกทีก็คือเที่ยงแล้วก็ทานอีกทีก็คือประมาณ6 โมงเย็น
แล้วที่หนูไลฟ์กินก๋วยเตี๋ยวกินนู่นนี่อะไร
หนูกินปกติแต่ว่าหนูกินแค่เที่ยงกับ6 โมงเย็น
แล้วไปตรวจมาหนูแพ้อะไรบ้างพี่อยากรู้จังเลยอาหารแฝงเนี่ย
หนูแพ้แป้งทุกชนิดค่ะแล้วก็ถั่วแล้วก็ไก่แล้วก็ปลา
แป้งเด็กก็แพ้เหรอแป้งเด็ก
แต่งหน้ายังไงอะ
กลับมาที่อาการแพ้ก่อนเราแพ้แป้งทุกชนิด
ใช่ก็เหมือนหนูว่าสิวช่วงหลังมาสิวขึ้นแล้วก็เวลาจับสัตว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผื่นก็จะขึ้นเป็นแบบจำ
สัตว์เลี้ยง
ใช่
แมวหมา
ใช่
แล้วผู้ชายแพ้ไหม
คนน่ะ
ไม่แพ้แต่ไม่มีเลยอ่ะแม่
คุยไม่เป็นไรโสดเหรอนี่โอเค
ลูกเดี๋ยว
พี่
ได้
พาไป
เดี๋ยวสลับที่กัน
เอาละ
ฉันมีของฉันแล้ว
แล้วอะไรนี่หนูก็เลยแบบว่ามีช่างแต่งหน้าที่สนิทอะค่ะเขาก็บอกว่าเอ้ยลองไปตรวจอาหารแฝงดูไหมก็ไปเจาะเลือดเอาเลือดไปตรวจประมาณ3 วันก็จะรู้ว่าเราแพ้อะไรบ้างคุณหมอก็จะแบบมีเป็นกราฟมาให้เลยเยอะมากเพราะมีแบบมีข้าวสาลีแป้งถั่วไก่ปลาหมึกปลา สับปะรดมะนาวพริกป่นแบบเยอะมาก
รู้แล้วคือไม่ต้องกินอะไร
อ๋อไข่ขาวไข่แดง
หมูปิ้งข้าวเหนียวกินได้
หนูไม่ทานหมูหนูก็เลยทานแต่เนื้อ
แล้วข้าวเหนียวกินไหม
แล้วเหลือ
ไม่ทานเลย
ข้าวเหนียวก็เป็นแป้ง
ไม่ได้กินเลย
แป้งไม่ใช่นี่มันคือ
หนูกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ลงอยู่ดีก็เลยกินแต่กลับไป
นั่นหมายความว่าที่หนูมีอาการแพ้แบบนี้ก็คือคุมอาหารตัวเองแทบจะทุกอย่างเลยเราต้องมี list พกไว้
พกไว้ค่ะมีแล้วก็ หลังจากนี้ก็เลยให้แม่ทำอาหารให้กิน
นี่คล้ายๆเลยพี่ก็ไปตรวจมาเดี๋ยวนี้เลยอดกินของอร่อยเลย
แพ้อะไร
แพ้อะไรคะ
แพ้แมลงสาบ แพ้แมวแพ้หมา
โอ้โหนี่อดกินเลยนะนี่
อดกินหมดเลยอ่ะ
แต่หนูจะบอกว่ามันอันตรายนะหนูเพิ่งรู้ว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราแพ้แล้วเราไม่ได้เคยไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะไม่ได้รู้ตัวไม่ได้มีสิวไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแพ้อะไรหนักๆคือร่างกายไม่สามารถขับถ่ายเองได้มันจะติดอยู่ที่ลำไส้แล้วถ้ามันพอกหนาเกินมันก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็ทะลุติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยเลย
แต่เราเป็นแพ้ขนาดมีอาการบวมป่ะวะแบบบางคนแพ้พีนัทจะใช่ป่ะ
ใช่
อเมริกาแบบ
เยอะมากเด็กแพ้รุ่นใหม่แพ้เต็มเลย
หนูจะเป็นแบบ
หายใจไม่ออกเงี้ย
หนูจะเป็นผื่น
เป็นผื่นเฉย
ๆเป็นผื่นเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยนม
วัว โยเกิร์ตนมวัวน
มแพะอะไรอย่างงี้ก็กินได้นมแพะ
ใช่แต่ก็
โอ้ยตาย
แต่มันก็ไม่ได้สรรหากินไงแม่
สาธุ
กินอะไรได้
ชาตินี้ขอให้โน่อย่าแพ้อะไรแพ้อะไรแพ้ไปขอให้โน่อย่าแพ้นมเลย ขาดไม่ได้จริง
หนูเสียใจมากหนูแพ้ไข่
ไม่เป็นไรลูกแพ้ไข่ก็อนุโลมกินแต่มะเขือยาว
ไม่แล้วรักษาต้องกินยาเหรอ
หนูต้องหยุดไอสิ่งที่แพ้อ่ะ3 เดือนถึง6 เดือนแต่3 เดือนก็ไปดูอาการอีกทีนึงตรวจอีกรอบนึงว่ามันจางลงไหมอะไรเงี้ยแต่ระหว่างเนี้ยก็คือทานยามันจะมีกรดอะมิโนเพื่อเอาไปละลายตรงที่มันพอกอยู่ด้วยค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็อันตรายมากถูกไหมถ้าเกิดจีน่าเป็นคนไปตรวจมาแล้วเจอแล้วว่ามีแพ้อาหารแฝงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีอาการแพ้แบบนี้ควรจะต้องไปหาหมอ
ตั้งแต่อายุ15สามารถตรวจได้เลยค่ะ
เพราะว่ามันจะตรวจเจาะเลือด
มันแค่เจาะเลือดไปหลอด
ก็ไม่ทึกเลือดก่อนแล้วเขาก็จะมีสะกิด ถ้าแพ้ที่ผิวหนัง
ตอนเด็กๆอะเป็นสะกิดเป็นกด
skin test เขาจะมีหมดเลยบางคนที่แพ้เป็นผื่นเป็นอะไรเพราะนอกจากเลือดแล้วเขาต้องตรวจว่าบางคนแพ้จากภายนอกได้ด้วย
หนูแพ้เกสรดอกไม้ด้วยนะ
โอ้โห
พี่ก็แพ้เพราะที่ไปจิ้มมาเป็นแผงอ่ะแล้วก็วันนั้นก็มาเอาคุณหมอไปอะไรบ้างเทียบอ๋อแล้วมันก็แพ้ไปเยอะเหมือนกันนะมนุษย์สมัยนี้เราแพ้เยอะมาก
หากใครที่มีอาการแพ้เหมือนสาวจีน่าลองไปพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาดูนะครับไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกเพียบ
โต๊ะแชร์มหาชน
อ่ะมาถึงซอนย่าดีกว่าค่ะมีวิธีลดหุ่นยังไงบ้าง
นี่จริงๆไม่ต้องมีเราสองคนแล้วก็ได้
ดีมากเลยนะอันนี้ happy กับการรายการมากเลยนะแบบช่วยกันฮุบคนละทีสองทีเนี่ย
อ่ะซอนย่าเลยอ่ะมา
ของพิมก็เหมือนกันนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เพราะเกดรู้แล้วซินดี้รู้แล้วน้องๆก็คงไม่อยากรู้หรอกนะ
รู้นะคือไอ้ในนี้รู้กันหมดไม่เป็นไรอยากให้ท่านผู้ชมแม่บ้านที่ชมอยู่ทางบ้านเขารู้กัน
เหมือนกันใกล้เคียงกับลูกเกดนะคะพิมไม่ทานอาหารเช้าพิมตื่นเช้ามาปุ๊บพิมจะทานชาและพิมจะออกกำลังกายก่อนไอชาที่พิมดื่มเนี่ยมันก็จะแบบขับถ่ายทุกอย่างแล้วปลุกร่างกายให้ fresh
ครับ
เช้าก็ต้องเป็นช่วงออกกำลังกายถ้าอยู่ฝรั่งเศสก็จะเข้าฟิตเนส ถ้าอยู่กรุงเทพก็จะขี่ม้า
อันนี้เหนื่อยมาก
ต้องมีขี่ม้าแต่ลาดกระบังนู่นนะคะ7 โมงเช้าเท่ากับต้องออกจากตื่นตี 5
ขี่ม้านี่เหนื่อยไหมคะ
เอาใหม่สิคะ
แล้ววันนี้ที่มาอัดรายการเนี่ยขี่ม้ามาจากลาดกระบังนะครับ
เมื่อกี้คือท่าขี่ม้าหรือขี่อะไรอ่ะ ฮะ
ขี่ม้ามันเหนื่อยยังไงมันช่วยอะไร
ขี่ม้าเหรอคะ
อยากรู้อยากรู้
กล้ามท้อง
ฟังไว้
ได้ต้นขาได้บ่าได้ full body เลยค่ะเพราะว่าถ้าเล่นโปโลเนี่ยคือเราไม่นั่งบนอานเลย
อ๋อนี่หนูเล่นโปโลด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าจริงๆเราเกร็งขา
เกร็งขา
อยู่ตลอดเวลา
เรา squat เพราะเราหนีบขาติดกับอานเราไม่โดนเลยเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ชอบบอกว่าพี่พิมไปขี่ม้ามาขี่ได้ยังไงไม่แสบหรอน้องขาพี่ไม่ได้นั่งอานค่ะ
กินสองมื้อ
ใช่ค่ะพิมก็จะไม่อาหารเช้าเลยออกกำลังกายมา
มันมีออกกำลังกายอยู่ทุกคนเลยนะนั่นหมายความว่ามันสำคัญ
เพราะเราเป็นคนชอบทานเหมือนกันคือเราแต่พิมพ์ทานดึกพิมพ์ทานกลางวันทานดึกพิมพ์จะไม่มี intermediate fasting เลยคือแบบว่า
intermediate
แต่เพิ่งรู้จริงๆนะว่าขี่ม้านี่ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
I eat seafood you know
seafood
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 I seafood I eat
ซีฟู้ดไงเห็นปุ๊บกิน
ซีฟู้ด
ได้เริ่มออกกำลังกายอ่ะได้เริ่มออกกำลังกายอ่ะเดี๋ยวมันจะไปเอง
พอได้เริ่มใช่ไหม
มันจะดูแลสุขภาพเอง
ใช่ไอ้พวกคนที่ออกกำลังกายนี่มันจะติดนะวันไหนที่เราไม่ได้ออกหรือ 2-3 วันที่ไม่ได้ออกมันจะเริ่มหงุดหงิดปลดปล่อย
เขาบอกว่าออกกำลังกายมันจะหลั่งสารอะไรใช่ไหมเอนโดฟินหรืออะไรสักอย่างจากสมองแล้วก็ทำให้เรามีความสุข
fresh บำรุงสมอง
เอางี้ต้องถามว่าพี่โน่ดูแลตัวเองยังไงดีกว่าครับถึงยังได้ดูดีแบบนี้
ครับ
กินอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่โน่ไหนวาย
กินนม
กินอะไรก็ได้
กินนม
ที่มันมีคอลลาเจน
ออกเสียงได้อะไรอ่ะ
คอลลาเจนถูกต้องครับ คือจริงๆเนี่ย ผู้ชายมันได้เปรียบกว่าผู้หญิงไหม
อะไรนะ
กับการออกกำลังกายคุณรู้สึกไหมว่าผู้ชายจริงๆมัน burn แป๊บเดียวมันก็ lose weight เยอะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งนานวันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะไม่
จริง
ผู้ชายเนี่ยพออายุมากแล้ว fat ของเขาอ่ะ it becomes hard fat มันจะเป็น
ของผู้ชายเหรอ
fat ที่แข็งอ่ะแล้วการที่จะ burn ออกเนี่ยยากกว่าผู้หญิง
เคยเห็นไหมแบบ โทษนะอาเซียหรืออะไรที่พุงเขาแข็งๆใหญ่ๆ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันคือห่างจากการออกกำลัง
ผู้หญิงออกกำลังกายลดได้เร็วกว่านะ
เร็วกว่าเยอะครับผู้ชายลดยากกว่า
ผู้ชายลดยาก
คือจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ต้องมีการออกกำลังกายบ้างจะหนักจะเบาอะไรก็แล้วแต่ก็ออกแต่ว่า
ก่อน
แต่ผมว่าเป็นหอบหืดผมออกกำลังกายหนักไม่ได้อยู่แล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้วิธีการเดิน
อ๋อใช้เดิน
ใช้เดินเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดินให้เยอะที่สุดวันหนึ่งให้มันอย่างน้อย19,000
วันนี้พี่โน่ก็เดินจากที่นี่กลับบ้านใช่ไหม
8,900 ไม่ค่ะ
แต่นี่มันพวก activity คนแก่ตอนเช้าที่สวนลุม
คล้ายๆไม่ต้องแกว่งแขนเอ้าอย่างน้อยก็ทำก็ยังดีนะเอาการแกว่งแขนการขยับตัวเนี่ยก็ยังดีถูกไหม ออกกำลังกายการกินของที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็พี่เป็นคนเชื่อเรื่องการกินของตามกรุ๊ปเลือด
มันเป็นยังไงไหนวิเคราะห์
คือแล้วแต่คือแต่ละคนเขามันอันนี้ไม่ใช่ทางการแพทย์นะครับไม่ต้องมาเชื่อผมแต่ว่าผมแบบแล้วมันก็ตัวเราเองเราชอบเองด้วย อย่างของเรากรุ๊ปบีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลี่ยงเรื่องเนื้อวัวเรื่องเนื้อสัตว์ไม่ค่อยได้มันก็ต้องกินอย่างเงี้ยมันก็เราก็ทานอ่ะไม่ค่อยได้เลี่ยงกินแล้วก็สามก็คือนอน คือจะเป็นยังไงก็ได้จะทำอะไรก็แล้วแต่จะดีจะดริงก์จะอะไรก็แล้วมาแต่ขอให้นอนมันครบอย่างน้อยๆเนี่ย6 ถึง 7 ชั่วโมง
นอนสำคัญ
นอนสำคัญมาก เพราะมันซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอถูกไหม
ใช่
แต่เราคิดว่าไอ้3อย่างที่เราทำเนี่ยมันพอกินดีนอนดีออกกำลังกายบ้างเนี่ยมันจบแล้วมันไม่จบ เพราะบางทีเราอายุเยอะอย่างพี่ปีนี้56เห็นไหมกูพูดถึงอายุแล้ว
ไม่น่าเลยพี่นี่2023นี่คือ56
56เต็ม
แล้วแกนึกว่าพี่60แล้วเนี่ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับเห็นยังหนุ่มยังแน่นขนาดนี้อายุของพี่โน่เราก็ปาไป56แล้วครับนอกจากเดินออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอพี่โน่ยังมีเคล็ดลับการดูแลผิวมาร่วมแชร์กันอีกด้วยครับ
เมื่อก่อนก็บอกว่าโอ้โหใช้ชีวิตแบบเต็มที่จริงๆทำทั้งสวนทำทั้งไร่ทำอะไรก็แล้วแต่ปล่อยตัวเองจนพังจนมีคนทักว่าใช่คุณนีโน่ไหมเนี่ย ทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อ
โอ้โห
อันนี้คือปี๊ดสุดแล้วในชีวิตก็กลับมาดูตัวเองจริงๆด้วยริ้วรอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันโดนแดดโดนสิ่งแวดล้อมทำเราจนหยาบแล้วก็ดูแก่กว่าวัยสรรหาอะไรมาใช้ก็ไม่ตอบโจทย์เลยสักตัวหนึ่งจนกระทั่งมาดูของขายในโทรทัศน์ก็มีหลายตัวครับแต่ว่าบางตัวนี่มาแป๊บเดียวก็ไปแต่มีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งสมัยนั้นที่ผมดูอยู่เนี่ยเขาอยู่ในโทรทัศน์มา 7-8 ปีแล้วเพื่อนๆเราหลายคนโฆษณาให้ลองไปถามว่าใช้แล้วดีจริงไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวว่าใช้แล้วดีจริงผมก็สั่งมาครับแล้วก็สิ่งที่ผมได้คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะครับช่วงแรกที่ใช้คนทักโดยเฉพาะช่างแต่งหน้าบอกไปทำอะไรมากับผิวรูขุมขนกระชับแล้วก็รองพื้นติดง่ายขึ้นเราก็เอ๊ะทำไมตัวนี้ถึงตอบโจทย์ได้ดีและเร็วขนาดนั้น ไม่มั่นใจส่งไปให้เพื่อนตรวจครับว่ามีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมปรากฏว่าเพื่อนตรวจให้หมดแล้วก็ส่งกลับบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวใช้ได้เลยใช้มาสักระยะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันแลดูจางลงหมด
ครับ
ผมอายุเท่านี้56เต็มนะครับผมได้ผิวขนาดนี้โดยที่ผมไม่ได้ทำศัลยกรรมใดๆผม happy ที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันต้องมีของขวัญปีใหม่ผมอยากได้โปรแบบมีระดับ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆชาวโต๊ะแชร์มหาชนกันไปเลยเงินมีตอนไหนค่อยจ่ายก็ได้แต่ถ้าไม่จองวันนี้รับรองหาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่เลยครับกดมาที่1577หรือ Line @Trylagina ผมจะให้300สายนะครับ box set นะครับนี่คือหมดสต็อกแล้ววันนี้วันสุดท้ายจริงๆนะครับ2กระปุกใหญ่และก็มีขนาดพกพาไปอีกหนึ่งไม่พอนะครับผมแถมพกพาไปอีก2นี่ครับผมให้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวไปอีก1 6ชิ้นเนี่ยนะครับจาก 9,800 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาทใช้ได้นาน3เดือนตกวันละ30กว่าบาทเท่านั้นบอกเลยว่า box set นี้นะครับเป็นของดีมากๆซื้อเป็นของขวัญปีใหม่หรือซื้อใช้เองซื้อเก็บเอาไว้เราอยากคืนกำไรให้กับแฟนๆไตรลาจีน่าจริงๆ
ผมขอสายเพิ่มหน่อยได้ไหม
ไหนๆก็ครั้งสุดท้ายแล้ว box set นี่ใกล้หมดแล้วจริงๆนะครับเอาไปให้หมดโกดังเลยผมเพิ่มให้อีก200สายหมดแล้วหมดเลย6ชิ้นจาก 9,800 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาท1577หรือ Line @Trylagina นะครับไม่ต้องเชื่อนีโน่คนเดียวครับเพราะยังมีคนในวงการใช้อีกไม่ว่าจะเป็นพี่หมูดิลกเจนนิเฟอร์คิมปานธนพรพี่ปุ้ยพี่มนต์วันเชฟป้อมหรือแม้กระทั่งคุณเอชัยยาทุกคนใช้จริงถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ออกมาพูดกันครับกดมาจองโปร box set ให้ทันโทรมาที่1577หรือ Line @Trylagina box set นะครับ2ใหญ่มี1เล็กอยู่ภายในและก็2กระปุกพกพาและ1โลชั่นน้ำหอม6ชิ้นจาก 9,800 บาทคุณจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้นาน3เดือนตกวันละ30กว่าบาทส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้นะครับ1577นะครับหรือ Line @Trylagina เท่านั้นรีบโทรด่วนครับ
โต๊ะแชร์มหาชน
มาที่น้องแอนกันเลยดีกว่า
โยนเลยโยนเลยมาที่น้องแอนชิลีกันบ้างนะครับวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองทำไงบ้าง
ทุกคนพูดไปหมดแล้วอะ
เราต้องหาอย่างอื่นเชื่อพี่เขาขี่ม้าเราขี่อูฐ เราลองพูดไป
หนูขี้เต่าฝรั่งนั่งงงอยู่ตอนเนี้ย
ทำไมอะ
ไม่เข้าใจอะไรเลยตะเกียนั่ง
ดีแล้ว
ฝรั่ง3คนนี้เมื่อก่อนตอนอายุเท่าหนูมันก็ไม่รู้เรื่อง
เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบหนูเลยสามคนนี้เป็นแบบหนูเลย
ไอ้ฝรั่ง3คนนี้ก็เป็นแบบหนูเนี่ยนะไม่เข้าใจเล่นอะไรกันไม่เข้าใจ
สักพักหนูก็จะเป็นเหมือนพวกพี่ นี่คืออนาคตของเรา
คุณแอนคุณกินอะไร
หนูก็กินแบบปกติอะค่ะ ก็จะแบบเหมือนพี่ซินดี้หนูเป็นคนที่ชอบอาหารที่แบบ healthy อยู่แล้ว พวกแบบผักผลไม้แล้วว่าเราแบบมาคลุกกันอะ รสชาติธรรมชาติมันออกมา คือหนูชอบมากเลยอะเหมือนแบบมันฝรั่งใส่โรสแมรี่อะไรอย่างงี้มันอร่อยของมันเองอะก็เลยชอบ แต่เรื่องออกกำลังกายหนูก็จะผสม weight กับ cardio แบบอาทิตย์ละ5 ครั้ง แล้วก็ตอนเช้าเหมือนกันค่ะแล้วถ้าไม่ออกก็จะหงุดหงิดเหมือนกันค่ะ มันก็มาเองอะเวลาไม่โฟกัสเรื่องนั้นหนูคิดว่าหุ่นมันก็แบบ กลายมาเป็นหุ่นที่อยู่ในมาตรฐานนะคะ
แล้วคุณมีแพ้อาหารอะไรป่ะ
ความจริงมีค่ะ
มีแพ้อะไร
คะ
มี มันไม่ได้แพ้ มันเป็นเหมือนแบบร่างกายมัน
มันไม่รับ
process ไม่ค่อยได้มากกว่า มันจะแบบ จะอืดๆจะบวมๆ ก็จะมีแป้ง lactose ภาษา
ก็แปลว่า
Intolerant
ผลิตภัณฑ์วัว
lactose
แอนต้องบอกแล้วล่ะ คุณ Real Size Beauty คือจริง ๆ แล้วเขาอยากจะพยายามจะเน้นเรื่องนี้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าจะต้องผอมแห้งกันหมดทุกคน
คือจริง ๆ แล้วไม่น้องแอนเนี่ยเป็นคนที่สรีระเป็นอย่างนี้เป็นคนที่โครงใหญ่อะ ใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วการดูแลของตัวเองอะมันดีมากอะถูกไหม
ก็ยังเป็นสุขภาพดี
ใช่ใช่ค่ะ คือหนูคิดว่าแบบแต่ละคนมันจะมีการเผาผลาญหรือว่าแบบ physique ที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนเกิดมาแล้วแบบว่าจะมีเอวคลอดอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยมีตั้งแต่เด็กแล้ว น่าจะได้มาจากคุณแม่เพราะคุณแม่เหมือนหนูก็แบบจะตัวตรงอะค่ะแบบจะเป็นออกตัวตรง แล้วกล้ามมันจะขึ้นเร็ว ก็กลับมาคิดว่าแบบมันเป็นสิ่งที่เราควรภูมิใจเนาะเพราะแต่ละคนอะมันก็มีแต่ละแบบ พรสวรรค์แบบ different aspects ที่มันทำให้เราเป็นตัวของเราเอง มันเป็นสิ่งที่หนูคิดว่างดงามอะค่ะ
แล้วพี่เจลีล่ะ
เขาก็ออกกำลังกายเป็นประจำตอนเช้าเขาก็จะสะกิด workout ไหมจ๊ะบอกว่าอัดตั้ง4เทปนะ ไม่เป็นไรไม่หนักมากหรอก
แล้วเช้า แล้วเช้าล่ะเยหลีเขากินอะไร
กล้วยไข่
เฮ้ยเมื่อก่อนเห็นกินกล้วยหอมอยู่
ใช่ใช่แต่กล้วยหอมบางทีโพแทสเซียมมันเยอะก็เลยให้กินกล้วยไข่
เดี๋ยวนี้เป็นกล้วยไข่
สมัยก่อนเขาก็กินกล้วยหอมนะแต่หลังๆมา
ได้กล้วยไข่ไปกิน
หลังๆมันได้แค่กล้วยไข่
ไม่แต่ก็ยังดีกว่าเล็บมือนาง
เห็นไหม
ทุกคนเลือกที่จะสวยในแบบของตัวเองได้ และอย่าลืมดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย และสุขภาพใจกันนะครับ พรุ่งนี้มาชมเรื่องราวความลับสุดแซ่บของสาวๆกันต่อ จะแซ่บแค่ไหนห้ามพลาดเลยนะครับ
สุดขายหน้าตกบันไดเลื่อนท่ามกลางสายตาคนทั้งห้าง โดนแฟนเทกลางงานปาร์ตี้ ช็อตใหม่กลางงานอีเวนต์ครั้งแรก